คริสเตียโน่ โรนัลโดคือหนึ่งในนักเตะตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างปฏิเสธไม่ได้นะครับ แม้ว่าล่าสุดจะจากกันไม่ดีก็ตาม แต่แฟนผีก็ยังคงไม่ลืมกับช่วงเวลาที่เขาได้อยู่กับยอดบรมกุนซืออย่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ในอดีตเมื่อครั้งที่เขาอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนเขาถือเป็นผู้เล่นคนหนึ่งนะครับที่เนื้อหอมพอสมควรจนกระทั่งปีศาจแดงได้ตัวเขามาร่วมทัพด้วยค่าตัว สิบสองล้านสองแสนสี่หมื่น ปอนด์ อย่างไรก็ตามนะครับในสมัยนั้นไม่ได้มีแค่แมนยูที่อยากได้ตัวเขาไปร่วมทัพยังมีอีกหลายสโมสรในยุโรปนะครับที่ให้ความสนใจตัวแข้งชาวโปรตุเกสรายนี้อยู่เช่นกัน สิ่งต่างๆอาจแปลกไปก็เป็นได้นะครับถ้าสมมติว่าโรนัลโดไม่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของแมนยูไนเต็ดโดยเลือกย้ายไปอยู่กับทีมที่เคยให้ความสนใจในตอนนั้น และนี่คือ เจ็ด ทีมที่เกือบจะได้เซ็นสัญญากับโรนัลโดในช่วงปี สองพันสาม ก่อนจะมาเป็นตำนานคนหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปดูกันเลยครับ หนึ่ง ยูเวนตุส แม้ว่าสุดท้ายโรนัลโดจะได้ย้ายมาอยู่กับยูเวนตุสในปี สองพันสิบแปด แต่จริงๆแล้วเขาน่าจะได้ย้ายมาอยู่กับทีมเร็วกว่านี้ อเลสซานโด มอจจี้ เอเย่นชาวอิตาเลียนอ้างว่าทางยูเวนตุสนั้นเกือบจะบรรลุข้อตกลงกันได้แล้ว มอจจี้บอกกับตุโตสปอร์ตเอาไว้ว่าในปี สองพันสาม จอห์นเมนเดส เอเย่นส่วนตัวของโรนัลโดนั้นมีความต้องการให้เขาไปเล่นที่อิตาลีโดยทำการเสนอตัวโรนัลโดไปให้กับปาม่าและลาซิโอ แต่ก็ถูกปฏิเสธ ในทางกลับกันนะครับเป็นยูเวนตุสที่ตอบรับและเขากับทีมงานก็ได้เดินทางไปที่ลิสบอนเพื่อทำการคุยกับสปอร์ติ้งแต่ในเวลาเพียงครึ่งวันนะครับ ซี อาร์ เซเว่น กลายเป็นนักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและมันก็เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไปตลอดกาล มอจจียอมรับว่าเขาคิดเรื่องนี้เป็นล้านๆครั้งในวันที่เขาอยู่ที่ลิสบอน สอง ลิเวอร์พูล เราคิดกันเล่นๆนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าโรนัลโดได้ย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลแทนที่จะเป็นแมนยูไนเต็ด ฟิลทอมสันซึ่งเป็นผู้ช่วยของลิเวอร์พูลในตอนนั้นได้เปิดเผยว่ามีการเจรจาเรื่องนี้และมันจบลงอย่างไร เขาได้กล่าวถึงเรื่องนี้เอาไว้กับ The Athletic ว่าผมยังจำคำพูดของโทนี่เฮนรี่ที่เป็นเอเย่นได้อยู่เลย ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีและสบายๆ สี่ล้านปอนด์คือเงินที่เราจะต้องจ่ายตลอดสัญญา สี่ ปี ดังนั้น หนึ่ง ล้านปอนด์ต่อปีมันดูสมเหตุสมผลมาก หลังจากนั้นผมก็ถามถึงเรื่องค่าเหนื่อยโทนี่ก็บอกกับผมว่า หนึ่ง ล้านปอนด์ต่อปี อย่างไรก็ตามนะครับหลังจากนั้นไม่นานนะครับแมนยูไนเต็ดก็เข้ามาโดยทอมสันเล่าว่าในเช้าวันอังคารเราได้ทานอาหารกลางวันกันที่สนามซ้อมก็ได้มีแถบสีเหลืองขึ้นที่ช่อง Sky Sport บนหน้าจอทีวีออกมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้เซ็นสัญญากับคริสเตียโน่ โรนัลโด สิบสองล้านสองแสนสี่หมื่น ปอนด์สตีเวนเจอราร์ดและตัวผมแทบจะสำลักอาหารผมจำได้ว่าเจอราร์ดยืนขึ้นและพูดว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้นที่นั่นวะ สาม อาร์เซนอล อาร์เซนเวนเกอร์อ้างว่าหนึ่งในการจัดการที่น่าเสียใจที่สุดของเขาคือความล้มเหลวในการตกลงซื้อขายกับโรนัลโดในปี สองพันสาม ซึ่งในตอนนั้นอาร์เซนอลก็ถือเป็นทีมยักษ์ใหญ่ที่เคียงคู่ลุ้นแชมป์กับแมนยูไนเต็ดมาหลายปี เวนเกอร์ให้สัมภาษณ์ผ่านแลดไบเบิลว่าเราคิดว่ามันจะเป็นไปได้ถ้าเราเร็วกว่านี้สัก สองสาม วัน เพราะเราตกลงกันได้อยู่ แล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มาหลังจากนั้นในอีก ห้าถึงหก วันให้หลัง ตอนที่ผมมีเธียร์รี่ อองรีผมสามารถเซ็นสัญญากับคริสเตียโน่ โรนัลโดได้ คุณลองนึกภาพดูสิครับว่าพวกเขาจะทำอะไรร่วมกันได้บ้าง มันจะทำให้คุณเหงื่อตกแน่ ผมเกือบจะทำมันได้แล้ว ผมคิดว่ามันสำเร็จแล้วด้วย มันเข้าใกล้เอามากๆเลย สี่ โอลิมปิกลียงถ้าเกิดว่าโรนัลโดได้ไปวาดลวดลายที่เวทีลีกเอิงฝรั่งเศสน่าจะเป็นอะไรที่สนุกเหมือนกันนะครับเว้นแต่ว่าโอลิมปิกลียงปฏิเสธโอกาสที่ได้เซ็นสัญญากับเขาอดีตกองหน้าของลียงอย่างโทนี่แวเรลส์อ้างว่าโรนัลโดมีส่วนเกี่ยวข้องในการตกลงแลกเปลี่ยนดีลสลับตัวกันกับเขาพวกเขาเสนอการแลกเปลี่ยนระหว่างโรนัลโดจะถูกยืมไปลียงและผมนั้นจะได้ไปอยู่กับสปอร์ติ้งในปี สองพันสอง ตอนนั้นเขาอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีลียงคงจะไม่พอใจที่ปฏิเสธดีลนี้ไปมันเป็นเรื่องที่ตลกสิ้นดีเลยสุดท้ายนะครับโรนัลโดก็กลับมาหลอกหลอนบรรดาทีมจากฝรั่งเศสในเวลาต่อมาโดยเฉพาะเมื่อ สิบห้า ปีก่อนที่โรนัลโดซัดไป สามสิบ ประตูในฤดูกาลที่ช่วยให้แมนยูไนเต็ดเอาชนะลียง หนึ่งต่อศูนย์ ในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลกสองก่อนจะทะลุไปเป็นแชมป์ในบั้นปลาย ห้า เอเวอร์ตัน แฟนบอลเมืองลิเวอร์พูลเกือบได้เห็นเวย์น รูนี่เล่นร่วมกับโรนัลโดที่เอเวอร์ตันแล้วนะครับถ้าได้เห็นทั้งคู่อยู่ในกูดิสันพาร์คคงจะเป็นอะไรที่พิเศษสุดๆตามคำกล่าวอ้างจากหนังสือเมสซี่วีโรนัลโดสิ่งนี้เกือบจะได้เกิดขึ้นแล้วนะครับเอเวอร์ตันเสนอเงินสองล้านปอนด์ให้กับโรนัลโดตั้งแต่ปี สองพันสอง แต่ตัดสินใจที่จะไม่ตกลงแทนที่จะเซ็นสัญญากับโรนัลโดในตอนนั้นแต่พวกเขานั้นกลับเลือกเซ็นสัญญากับดาวิดชิโนล่าซึ่งตอนนั้นอยู่ในวัย สามสิบห้า ปีแทนซึ่งสุดท้ายนะครับได้ลงเล่นให้กับทีมเป็นเพียงแค่เจ็ดนัดก่อนจะตัดสินใจแขวนสตั๊ด หก บาร์เซโลนา โจนลาปอต้าประธานของบาร์เซโลนาชี้แจงว่าพวกเขากำลังเจรจากับสปอร์ติ้งลิสบอนเพื่อดึงนักเตะรายนี้มาร่วมทัพให้มาโลดแล่นในเวทีลาลิก้าเราได้เซ็นสัญญากับโรนัลดินโญ่ ราฟาเอลมาเกส และริคาโด ควาเรสมาเราอยู่ในกระบวนการสร้างสโมสรเขาได้บอกกับทางมาก้าสื่อชื่อดังในสเปนโรนัลโดอยู่ที่ลิสบอนตอนนั้นก่อนไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราได้คุยกับเอเย่นของเขาที่ต้องการขายเดโก้ให้กับเราเราบอกว่าเราคงทำไม่ได้เพราะว่าเรานั้นจ่ายเงินไปเยอะมากในตอนนั้นพวกเขาจึงบอกว่ามีเด็กดาวรุ่งที่ดีอีกคนหนึ่งนั่นคือโรนัลโดเขามีข้อตกลงกับแมนยูไนเต็ดที่ สิบเก้า ล้านยูโรแต่เราเสนอให้เขาเพียงแค่ สิบเจ็ด ล้านยูโรในตอนนั้นก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าถ้าโรนัลโดได้ไปอยู่กับเจ้าบุญทุ่มมันจะเปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์ไปมากขนาดไหนและก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้ไปอยู่กับเรอัลมาดริดแบบเดียวกันกับที่หลุยส์ฟิโก้เคยทำหรือไม่ที่สำคัญนะครับเราอาจจะได้เห็นโรนัลโดผนึกกำลังกับลิโอเนลเมสซี่ที่บาร์เซโลนาก็เป็นได้ เจ็ด มาลากา อีกหนึ่งทีมในสเปนที่จับตามองโรนัลโดตั้งแต่ก่อนที่เขานั้นจะได้เดบิวต์ชุดใหญ่กับสปอร์ติ้งลิสบอนแต่สุดท้ายเขาก็พลาดตัวปีกรายนี้ไปเนื่องจากขาดเงินทุนในช่วงเวลานั้นคาร์ลอส รินคอนแมวมองของทางมาลาก้าบอกกับมาก้าว่าคริสเตียโน่ โรนัลโดนั้นยังไม่ได้ขึ้นทีมชุดใหญ่กับสปอร์ติ้งและเราได้ยื่นข้อเสนอผ่านจอร์จเมนเดสไปเมนเดสรับข้อเสนอและเราหวังว่าจะได้นักเตะรายนี้มาที่มาลาก้าตอนที่เรายื่นข้อเสนอ หนึ่งจุดห้า ล้านยูโรและสปอร์ติ้งรู้สึกว่าเขานั้นมีมูลค่าประมาณ สามจุดห้า ล้านยูโรเราไม่สามารถเพิ่มข้อเสนอของเราได้เพราะข้อจำกัดทางการเงินที่เราวางเอาไว้ถ้าในตอนนั้นโรนัลโดได้ย้ายมาเล่นให้กับมาลาก้าและพัฒนาฝีเท้าจนโดดเด่นได้พวกเขาอาจจะไม่ได้ถึงขั้นให้เขานำทีมไปจนประสบความสำเร็จแต่อาจจะถูกสร้างมูลค่าจากการซื้อขายจากตัวเขาได้มหาศาลเลยทีเดียวและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax